ครับสวัสดีครับ นี่ครับมาเข้าป่าเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อมือเนี่ยเด้อสิได้บ่ได้มาเบิ่งกันนะครับเด้อที่หมานอหมานไปครับไปเบิ่ง นี่ครับปลาเห็ด มากัน หกคนพี่น้องไอ้มือ สิหมานอหมานมาลุ้นกันนะครับเด้อ ไปนี่เลยพี่น้อง สิหมานมาอู้พี่น้องเลย ย่างเข้ามาแล้ว ยังบ้านนะพ่อ จากดอกอยู่ <laughs> เดี๋ยวพ่อที่ไทยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแล้วพี่น้องนี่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  นี่ พี่น้องเพื่อ เบ่เลยเลยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องหายหายหาย พี่น้อง ดาบบักเอฟเลย น้องน้อง ครับนี่ครับ ก็ ครับ หนึ่งสอง สี่ดอกห้าดอกบอกไงนี่พี่น้องเลย เจ็บพี่น้องเจ็บ ฮะ <laughs> เป็นไงได้ตีร้อง เนี่ย โอ้ยหัวก็พ่อของหันน่ะ <laughs>
พ่อจะเทื่อแรกแล้วก็ว่าพ่ออีกเลยนี่
เจ้ อันนี้มัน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 เห็ดกินได้บ่อันไหนฮะ ตัวอันตัวพูดที่พี่เนี่ย ค่อย กวดเงียบได้เลยค่อย ฮะ จากแล้วมันได้ไม่ได้ผมไม่รู้
ไปละ
นี่ถุงนี่ไหม แม่นบ่ มันแม่นบ่
คุณพระ
เอ๊ะ
พาด
อีแม่นแม่นบ่
จะได้งานใกล้เจ้าจะสิ
มันแม่นบ่
แม่นเด้เอาเบิ่งออก
ฮะ
เอาทุ่งกลมๆดู ปาดเจ้าไปหามาได้ตรงไหนจะได้ตรงไหนตรงนี้บ่
เนี่ยมันหันไหนอยู่เนี่ย
เออ
สี่ห้าดอกมันหันไหน
เฮ็ดอันนี้แซ่บอันนี้เฮ็ดเซฟหัวน้ำตาลอันนั้นเฮ็ดเซฟหัวดำ
ดิ บ่รู้แล้วพอก็เห็นก็เอารถแล้ว
โอ้ย พ่อแม่เจ้าก็เกลียดไปอยู่ตรงเก่า
โอ้ยมันมาเกิดอยู่หันมา
อันนี้เอาเป็นกุ้มเฮ็ดอันเนี้ย
เออ ห้าหกดอกของหันน่ะ พ่อดอกเดียว อันนี้มัน อันนี้มันเห็ดกินป่ะสะ เนี่ย ว่าแม่นติ มันคือหลายเด้อสะ นี่ไหม นี่นั่งอุดปูดอยู่นี่ นี่ครับ พูดเหรอ โอ้ยพี่น้องเลย นี่ครับ เห็ดนี่ยังวุ จากซื้อเห็ด เห็ดนี่ยังหลายครับ นี่ครับได้มาประมาณสองโลหรือโลหนึ่งพี่น้องเลย นี่พี่น้องเห็ดนี่ยังว่าตั้งโคโมอยู่บน ครับ คลิปเก็บเห็ดพี่ยี่ซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ไม่ได้หลายแล้วครับได้ประมาณสามโลเลยครับเนาะ เห็ดบ่ออกพี่น้องค้นหลายก็เห็ด ครับถ้ามากก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ยี่ซีนำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนี่ยเห็ดมีแต่ดอกงามๆพี่น้องอุตุอิจิ ครับเจอกันคลิปหน้าในคลิปต่อๆไปครับผมบ๊ายบาย